สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปล่อยวางความคิดนะครับ ถ้าตอนนี้เรากำลังทุกข์ใจ มีความเครียดอยู่มาก หรือไม่มีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ ก็ขอให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อที่อะไรๆจะได้ดีขึ้น ในทุกวันนี้ชีวิตที่พวกเรากำลังดำเนินอยู่นั้น ต่างก็มีปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง เรื่องการงาน ปัญหาครอบครัว ปัญหาสุขภาพ หรือแม้แต่เรื่องความรัก หลายๆคนมีความทุกข์กับสิ่งพวกนี้อยู่มากนัก และปัญหาของความทุกข์นี้ที่เกิดขึ้น มันก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่ปล่อยวางนี่แหละครับ อย่างเช่นเวลาเราไปทำงานหรืออยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนเยอะๆ เราก็จะเจอผู้คนมากมายที่นิสัยแตกต่างกันไปในแต่ละคน อาจจะถูกใจเราบ้าง ไม่ถูกใจเราบ้าง คนนู้นก็เป็นอย่างนั้น คนนี้ก็เป็นอย่างนู้น บางคนก็ชอบนินทา บางคนก็ชอบว่าร้าย ร้อยคนก็ร้อยนิสัย จะให้ถูกใจเราทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้บางทีตัวเราเองนั้นก็โดนนินทา โดนว่าร้าย ถ้าถามว่าทุกข์ไหม มันก็ทุกข์นะ ถ้าเราไปยึดติดกับคำพูดของพวกเขาเหล่านั้น แต่ถ้าถามว่าไม่ทุกข์ได้ไหม มันก็ไม่ทุกข์ได้นะ ถ้าเราปล่อยวางไม่ได้ไปยึดติดกับคำพูดของพวกเขาเหล่านั้น คำพูดว่าร้ายของพวกเขาเหล่านั้น ก็เสมือนกับเหล็กร้อนๆแหละครับถ้าเขาเอาเหล็กร้อนๆมาให้เราถือ แล้วถ้าเราไปถือ เราก็จะเจ็บและทุกข์เปล่าๆ แต่ถ้าเขาเอาเหล็กร้อนๆมาให้เราถือ แต่เราไม่ถือล่ะ เหล็กร้อนๆนั้นก็จะอยู่กับพวกเขาแต่เพียงผู้เดียว คนที่จะทุกข์ก็คือพวกเขา เพราะเขาต้องถือเหล็กร้อนๆอยู่ตลอดเวลา เพราะเราไม่รับ เห็นไหมครับไอ้ที่ว่าทุกข์มันไม่ได้ทุกข์เพราะว่าคำพูดของคนเหล่านั้นเลย แต่มันทุกข์หรือไม่ทุกข์มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นว่าจะรับหรือไม่รับ เหมือนในสมัยพุทธกาลที่มีพราหมณ์คนหนึ่งมาด่าพระพุทธเจ้าด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย พระพุทธเจ้าก็ฟังถ้อยคำด่านั้นด้วยท่าทีสงบนิ่ง วางเฉย แล้วเมื่อพราหมณ์คนนั้นด่าจนเหนื่อยแล้ว พระพุทธเจ้าก็พูดกับพราหมณ์คนนั้นว่า พราหมณ์เอ๋ย ที่บ้านท่านมีแขกไปมาหาสู่กับท่านบ้างหรือไม่ พราหมณ์ก็ตอบว่า มีสิ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อไปว่า พราหมณ์ เวลาที่แขกของท่านมาเยี่ยม ท่านเอาสิ่งใดต้อนรับพวกเขา พราหมณ์ก็บอกว่า ก็เอาน้ำเอาท่าของขบเคี้ยวออกมาต้อนรับพวกเขาสิ แล้วถ้าแขกเหล่านั้นไม่ทานของต้อนรับของพราหมณ์ล่ะ แล้วของพวกนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์นิ่งอยู่สักครู่หนึ่งจึงตอบไปว่า ก็ตกเป็นของข้าตามเดิมน่ะสิ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสตอบไปว่า เช่นเดียวกันนั่นแหละพราหมณ์ ท่านกล่าวว่าร้ายเราด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย แต่เราไม่รับถ้อยคำเหล่านั้น คำด่าที่ท่านกล่าวออกมาก็ตกเป็นของท่านเอง เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าเลือกได้ว่าจะรับหรือไม่รับถ้อยคำเหล่านั้น พอไม่รับคำเหล่านั้นก็ตกเป็นของพราหมณ์ผู้นั้นเอง แต่จะให้ไปเปลี่ยนแปลงพวกเขาเราก็คงทำไม่ได้ ไอ้ที่ทำได้แน่ๆเลย คือเปลี่ยนความคิดของเราปล่อยวางให้เป็นก็เท่านั้น เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า เวลาท่านไปสอนธรรมใคร ถ้าคนไหนท่านรู้แล้วว่า สอนไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะคนคนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เคารพในพระธรรมคำสอน ท่านก็จะไม่สอนเลย เพราะสอนไปก็จะไม่ได้อะไร เอาเวลาไปสอนผู้ที่สามารถบรรลุธรรมได้จะดีกว่า เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าท่านเองก็ไม่ได้ยึดติด คนไหนสอนไม่ได้เกินเยียวยาท่านก็ปล่อย ถ้าเป็นภาษาในสมัยเราก็คงจะใช้คำว่าช่างมัน ผมว่าคำคำนี้หลายๆคนก็คงเคยใช้กัน เช่นเวลาเราฝืนทำอะไรสักอย่างที่มันสุดๆแล้ว ไปต่อไม่ได้แล้ว ไม่ไหวแล้ว แล้วเราเลือกที่จะไม่ฝืนแล้ว มันก็จะมีคำคำหนึ่งพูดออกมา คือคำว่า ช่างมันละกัน ปล่อยมันไป ไม่สนใจแล้ว พอแล้ว รู้ไหมครับ จริงๆแล้วคำเหล่านี้ก็เป็นการปล่อยวางอย่างหนึ่งเลยนะครับ เสมือนกับเราถือของหนัก บางอย่างเราถือไม่ไหว เราก็พยายามจะฝืนถือมันต่อไป ทั้งที่จริงแล้ว เราก็สามารถวางมันได้ เพราะไม่ได้มีใครบังคับให้เราถือเลย แต่เราก็เลือกที่จะไม่วาง ไม่มีใครสามารถบังคับให้เราถืออะไรได้ ถ้าเราไม่คิดจะถือเอง และเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีใครสามารถบอกให้เราวางได้ ถ้าเราไม่วางมันเอง แต่ถ้าผู้ใดวางมันได้ก่อน ผู้นั้นก็จะไม่ทุกข์ ไม่เว้นแม้แต่ของที่เบา บางคนบอกว่าของเบาๆ เราสามารถถือได้ เพราะมันไม่ได้หนักหนาอะไร แต่ทุกคนลองหยิบของเบาๆ มาสักอย่างหนึ่งสิ แล้วก็ถือมันไว้อย่างนั้น แรกๆก็อาจจะไม่เป็นอะไร แต่พอถือไปนานๆ แขนเราก็เริ่มอ่อนแรง ของที่เบาก็จะกลายเป็นของหนักในที่สุด สุดท้ายแล้วเราก็ถือไม่ไหว เห็นไหมครับ อะไรวางได้ก็วาง อย่าไปยึดติดมาก ไปยึดว่าสิ่งนู้นสิ่งนี้เป็นของของเรา จำเอาไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่ยึด เมื่อนั้นจะเกิดทุกข์ แม้แต่เรื่องความรักก็เช่นกัน ความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่บางทีเรารักจนคิดผิดไปว่า คนคนนี้เป็นของของเรา ผู้หญิงคนนี้เป็นของเรา ผู้ชายคนนี้เป็นของเรา กลายเป็นว่าไปยึดติดแล้วว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นของของเรา นี่แหละครับ ความทุกข์จะตามมา เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ไม่มีสิ่งไหนเป็นของของเราเลย แม้แต่ร่างกายของเราเอง วันใดวันหนึ่ง ร่างกายนี้ก็ต้องเจ็บ ต้องแก่ แล้วก็ต้องตายไปในที่สุด เพราะถ้ามันเป็นของของเราจริงๆ เราต้องสั่งมันได้ บอกมันได้ว่าไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตาย แต่นี่เราไม่สามารถบังคับอะไรร่างกายของเราได้เลย อย่างมากก็ทำได้แค่ชะลอด้วยการบำรุงร่างกายก็เท่านั้น เห็นไหมครับว่าขนาดร่างกายนี้ยังไม่ใช่ของของเรา แล้วร่างกายของคนอื่น เราจะเป็นเจ้าของเขาได้อย่างไร แต่ถ้าเราไปยึดติดแล้วว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นของของเรา ถ้าหากวันใดวันหนึ่งเราต้องสูญเสียหรือพลัดพรากจากพวกเขาเหล่านั้นไป ความทุกข์ก็จะตามมา ยิ่งยึดติดมากก็ยิ่งทุกข์มาก ยิ่งยึดติดมากก็ยิ่งเสียใจมาก แม้แต่ความทุกข์ความสุขยังไม่ถาวรเลย แล้วเราจะไปเอาอะไรกับมัน มีใครบ้างที่เกิดมาแล้วทุกข์ตลอดชีวิตก็ไม่มี มีใครบ้างที่เกิดมาแล้วสุขตลอดชีวิตก็ไม่มี สองสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่อย่างนี้ เกิดและดับอยู่อย่างนี้ วันนี้เราทุกข์ไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้าเราจะไม่มีความสุข หรือวันนี้เราสุขก็ไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้าเราจะไม่ทุกข์ ดังนั้นให้เราหมั่นดูจิตของเราให้ดีๆ ให้เราเป็นผู้รับรู้เท่านั้น เมื่อทุกข์ก็ให้รู้ว่าทุกข์ เมื่อสุขก็ให้รู้ว่าสุข แต่อย่าไปยึดติดกับความทุกข์หรือความสุข ให้เป็นเพียงผู้รู้ก็เท่านั้น แม้แต่เรื่องธรรมชาติก็เช่นกัน เวลาฝนตกคนเราที่ไม่ชอบใจที่ฝนตก ก็มักจะบ่นว่าจะตกทำไมหนอ ตัวเราก็เปียก จิตก็เป็นทุกข์ซะงั้น ทั้งๆที่ฝนมันก็ตกอยู่อย่างนั้นของมัน ตกแบบนั้นเป็นธรรมดา เพราะฝนมันเลือกไม่ได้ที่มันจะตกหรือไม่ตก แต่จิตของเราเลือกได้ว่าจะทุกข์หรือไม่ทุกข์ ก็ให้เข้าใจสมัยว่าฝนมันก็ตกแบบนั้นของมันอยู่แล้ว ให้เราไปบ่นไปทุกข์ อย่างกับว่าฝนมันจะหยุดตกเร็วขึ้น ถ้าบ่นไปทุกข์ไป แล้วฝนมันหยุดตกเร็วขึ้นก็คงจะดีนัก แต่ก็ไม่ใช่ ไอ้ตัวเราที่เปียกจากฝนก็ใช่ว่าจะเปียกตลอดไปซะเมื่อไหร่ ตัวมันเปียกเดี๋ยวมันก็แห้ง บางทีตัวเราแห้งแล้ว แต่ความทุกข์ยังอยู่ก็มี ก็เพราะไม่ยอมปล่อยวางจากมัน ยังคงบ่นมันว่าจะตกทำไมหนอ เสียเวลาจริงๆ ถามว่าบ่นไปแล้วฝนมันจะเข้าใจไหม มันจะทุกข์แบบเราไหม มันก็ไม่ มีแต่ตัวเรานี่แหละที่ทุกข์ ฝนมันไม่ได้มาทุกข์กับเราด้วยหรอกนะ ดังนั้นให้เราเข้าใจว่ามันก็เป็นอย่างนั้นของมัน มันก็ตกอย่างนั้นของมันอยู่แล้ว จะไปเอาอะไรกับมัน อย่างในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าของเรากับพระอานนท์ได้ไปบิณฑบาตในบ้านที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่ไม่เคารพในพระพุทธเจ้า พอถึงหน้าบ้านพระพุทธเจ้าก็สะพายบาตรยืนเฉย ท่านก็สบาย เพราะท่านเข้าใจว่าเรายืนอยู่เฉยๆ มันไม่บาปหรอก เขาจะให้ก็ไม่เป็นไร เขาจะไม่ให้ก็ไม่เป็นไร พระอานนท์ก็สงสัยว่าพระพุทธเจ้าจะอยู่ทำไม เขาไล่ก็น่าจะไป เขาไม่ให้ก็ยังจะทนอยู่ ไม่ก่อประโยชน์อะไรเลย พระพุทธเจ้าก็เฉย จนกว่าสุดวิสัยแล้วก็ไป บางทีเขาก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง บางทีก็ให้แต่ให้ด้วยความไม่เคารพ พระพุทธเจ้าก็รับไว้ พอกลับมาถึงอาราม พระอานนท์ก็กล่าวถามกับพระพุทธเจ้าว่า ตรงไหนที่เขาไม่ใส่บาตร เราจะไปยืนอยู่ทำไม เขาไม่ให้เรา เราก็ไปที่อื่นไม่ดีกว่าหรือ พระพุทธเจ้าก็บอกกับพระอานนท์ว่า แล้วถ้าไปที่อื่น แล้วถ้าเขาไม่ให้อีกล่ะ พระอานนท์ก็บอกว่า เราก็ไปที่อื่นอีก แล้วไปที่อื่นอีก แล้วถ้าเขาไม่ให้อีกล่ะ เราก็จะไปที่อื่นต่อ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า นั้นก็ไม่ได้หยุดสักที ถ้าเราไม่ชนะตรงนี้ ไปที่อื่นเราก็ไม่ชนะหรอกอานนท์ เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าท่านชนะด้วยการวางเฉยเอาไว้ แต่จริงๆแล้วเรื่องการปล่อยวางนั้นสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สิ่งที่ผมพูดมาข้างต้น แต่ใช้ได้กับทุกเรื่องจริงๆ ถ้าเราเข้าใจมัน ไม่ว่าจะเรื่องของทางโลกหรือทางธรรม เราก็สามารถใช้ได้หมดเลย แม้แต่ในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เราก็สามารถใช้ได้ ให้เราเข้าใจไว้เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันก็เป็นอย่างนั้นของมัน เราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรสิ่งพวกนั้นได้ เราจะไปเปลี่ยนคนนู้นคนนี้ให้ถูกใจเราทั้งหมดก็คงจะไม่ได้ สิ่งที่เปลี่ยนได้เลย คือความคิดและจิตใจเรานั่นแหละ สิ่งนี้เปลี่ยนง่ายที่สุดแล้ว แล้วผมจะขอพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนทำใจได้ยากมากๆ ในการปล่อยวางเรื่องนี้ก็คือ เรื่องของการพลัดพรากจากของรักของชอบ พลัดพรากจากคนที่เรารัก การสูญเสียคนรัก คนที่เรารักได้ตายจากไป ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ พี่น้อง ญาติๆ เพื่อนเรา หรือคู่ครองของเรา ที่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่หลายๆคนทำใจได้ยากยิ่งนัก เริ่มแรกเลยให้เราเข้าใจก่อนว่า คนเรานั้นเกิดมาแล้วก็ต้องตายไปในที่สุด ไม่ว่าจะรวย จะจน จะเป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชาย มีชาติตระกูล หรือไม่มีชาติตระกูล ทุกคนล้วนแล้วต้องตายกันทั้งนั้น ไม่มีใครสามารถหนีตรงนี้ได้พ้นปลายทางของทุกคนไม่ต่างกันเลย จะอยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วก็แค่นั้น แล้วร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เราแค่มาเป็นผู้พักอาศัยเพียงชั่วคราว เดี๋ยววันใดวันหนึ่ง เราก็ต้องทิ้งร่างกายนี้ไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจไว้เลยว่าทุกชีวิตที่เราดำเนินอยู่นั้น เรามีความตายรออยู่เบื้องหน้าทุกคน แต่เมื่อวันนั้นมาถึง เราจะตายแบบไหน เราจะตายแบบเข้าใจมัน หรือจะตายแบบไม่เข้าใจมัน เมื่อยังมีชีวิตอยู่ แล้วมีโอกาสอยู่ ให้เราพิจารณาถึงเรื่องความตายไว้อยู่เสมอ ให้พิจารณาตามความเป็นจริง ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา เพราะมันเป็นอย่างนั้นของมัน เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้ เมื่อเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ ให้เข้าใจมันก็เป็นพอ อย่ายึดติดกับร่างกายนี้ เมื่อไหร่ที่ยึดติด แล้วถึงวันที่เราจะตาย เรานั้นจะเป็นทุกข์ เพราะเราไปยึดเสียแล้วว่า ร่างกายนี้เป็นของเรา เราไม่อยากเสียร่างกายนี้ไป ทั้งที่จริงแล้ว เราเป็นแค่ผู้ที่มาพักอาศัย แต่ไม่ใช่เจ้าของ อย่าหลงผิดคิดว่ามันเป็นของของเรา เดี๋ยวจะทุกข์เปล่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ยึดติดแล้ว เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะเมื่อถึงคราวที่เราจะตายแล้ว เราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของของเรา มันจะแตกสลายถูกเผาเป็นเถ้าถ่านก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่ของของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันจะเป็นยังไงก็ปล่อยมันไป เพราะต่อให้ไปฝืน มันก็ต้องตายของมันอย่างนั้นอยู่ดี เมื่อพิจารณาเห็นแบบนี้แล้ว ก็ปล่อยวางมันเสีย เมื่อพิจารณาเห็นร่างกายของตัวเองเป็นแบบนี้แล้ว เรื่องร่างกายของคนอื่นก็เป็นแบบนั้นไม่ต่างจากเราเลย ฉะนั้นการพลัดพรากจากคนที่เรารัก เราชอบ เราก็จงเข้าใจมัน ว่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้นของมันอยู่อย่างนั้น ไม่สามารถหนีพ้นไปได้ เมื่อได้เห็นอย่างนี้แล้ว ร่างกายของเรา เราก็ปล่อยวางได้ ร่างกายของคนที่เรารักเราชอบ เราก็สามารถปล่อยวางได้เช่นกัน วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเรื่องการปล่อยวางนั้น สามารถใช้ได้กับทุกเรื่องเลย ถ้าเราเจอปัญหาอะไร เมื่อปล่อยวางได้ จิตเราก็จะไม่เป็นทุกข์ พอจิตไม่เป็นทุกข์ เดี๋ยวเราจะคิดหาทางออกของปัญหาได้แน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ